สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋าช่วยพาม่วนนะครับตอนนี้นะผมก็เดินทาง <coughs> จากบ้านแพงนะครับก็กลับมากทมแล้วครับทุกคน ก็พอดีกลับมาตั้งแต่เมื่อวานเนาะวันที่สิบสองวันนี้สิบสามนะครับ พอดี เข้าตอนเนี้ยผมกำลังจะเดินทางเข้าไปบริษัทนะครับ แต่เมื่อวานนี้นะครับผมแวะบ้านผมนะฮะที่อยู่ที่กรุงเทพเนาะอยู่ที่แถวรามคำแหงนะครับ ก็พักผ่อนที่ห้องนะแล้วก็วันนี้ก็เดินทางเข้าบริษัทเพื่อจะเตรียมงานเตรียมอะไรหลายๆอย่างนะครับเพื่อ เอ่อประชาสัมพันธ์แล้วก็ให้ เอฟ ซี นะครับได้ทราบข่าวความเคลื่อนไหวนะครับของกิจกรรมป๋าช่วยพาม่วนนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมจะเข้าบริษัทแล้วนะครับไม่รู้บรรยากาศ ที่ บริษัทจะเป็นยังไงไม่รู้จะมีใครอยู่หรือเปล่านะครับทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ ขอจอดรถก่อน นะครับ อ๋อถึงแล้วบริษัทป๋าช่วยพาม่วนนะครับ ขออนุญาตวางกล้องแป๊บหนึ่งเนาะ นะครับอันนี้ก็เอ่อกี่โมงแล้วหกโมงแล้ว นะครับทุกคนหกโมงแล้ว ขอจอดรถแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคจอดรถเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันไม่รู้ว่าจะมีใครอยู่หรือเปล่านะครับวันนี้ ตอนเดินทางนะครับเดินไปทางไปสองคนตอนกลับกลับอยู่คนเดียว นะครับน้องปีก้าเป็นคนยโสธรนะครับพอดีน้องขอกลับบ้านไปก่อน นะครับไปพักผ่อนที่บ้านนะครับนานๆที่จะได้กลับบ้านนะฮะ โอ้ย <laughs> ล็อกยังวะ <coughs> ไม่รู้มีใครอยู่หรือเปล่า ตัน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  เย้กลับมาแล้วครับดูที่ ทุกคนทำงานหนักมากเลยนะครับ
ค่ะ
ทำไมเหรอ ไม่รู้แหละลงแหละไม่ตัดต่อเลยแจ๊บแจ๊บคิดถึงพี่ป่ะ
คิดถึงครับพี่ออส
เหรอมุกอะคิดถึงพี่ป่ะ
ไม่คิดถึงงอนกลับมาช้า
โอ้ยให้พี่กลับมาช้าบ้าง แต่เอเทนยังไม่มาเหรอ
ยัง
นี่ครับบรรยากาศการทำงานของเราก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
อ่า
อืม เราจะนอนเตียงเดียวกันนะครับนั่งคุยเตียงเดียวกันนะฮะตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
<laughs>
นี่เลยเขารอจิกไอ้นี่อยู่แล้วไอ้
จิกอะไรโปสเตอร์ใช่ป่ะ
ใช่
โอ้เดี๋ยวแป๊บนึงคืนนี้เสร็จแน่ๆนะครับก็คือปกตินะครับ
โปสเตอร์ล่วงหน้าสองเดือน
เราจะต้องติดโปสเตอร์ประชาสัมพันธ์งานของเราใช่ไหมในกรุง่เทพแล้วก็เขตปริมณฑลนะสองเดือนแต่นี่เหลือกี่วัน
ใช อ่าไม่ถึงสองอาทิตย์
<laughs> พอดีเราเพิ่งได้รับรูปโปสเตอร์มาเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็ปัญหาคือ รับรูปมาเขายังแต่งไม่หมดเลยเราต้องแต่งใหม่เราต้องแต่งเองอีก
ใช่ ต้องแต่งเอง
แล้วก็ต้องออกแบบเองอีก
ใช่ทุกคนรออยู่ทุกสนามเลย
เอาผมพูดไปเลยนะผมจะ ทำโปสเตอร์ที่อืมรอดูด้วยกันไม่อยากพูดเยอะเดี๋ยวเขาหาว่าโม้ เอ้ยแจ๊บคิดถึงแจ๊บพี่หิวข้าวจังเลยอ่ะทำกับข้าวพี่กินหน่อยได้ไหม
ต้องอลังการ รอรอพ่อครัวอยู่เนี่ย
เดี๋ยวไปซื้อมาม่าให้
แอนนาไปไหนล่ะ
อานาไปเล่นกับเพื่อนครับ
อ๋อไม่ไม่ต้องเป็นทางการก็ได้นะสบายสบาย
ครับผม ไม่สบายแล้วล่ะพี่ออสถือกล้องเข้ามาไม่สบายแล้ว
<laughs> เอเทนล่ะ
เอเทนยังไม่เลิกเรียน
เอเทนไปไหนอ่ะยังทำไมช้าจังเลยอ่ะ
วันนี้มีเรียนพิเศษ
เรียนพิเศษด้วย
ใช่
โอ้ยเรียนอะไร
อะ
เรียนอะไร
เรียนหลังเลิกเรียนนี่แหละ
อะไรล่ะเรียนพิเศษอะไรพี่ว่าไม่ได้
เรียนพิเศษก็ทำการบ้านคุณครูสอนพิเศษเขาสอนอะไรก็มีอาจารย์ทบทวนก่อนที่จะกลับมาบ้าน
อ๋อไม่แปลกใจเลยทำไมเอเทนเรียนเก่ง
มันไปซ้อมเชียร์ลีดเดอร์อยู่หรือเปล่า
<laughs> เปล่า
อย่าว่าน้องฉัน
มันชมันมันมันต้องแปลอักษรเพราะมันมีการจัตุรมิตรนะครับ
ใช่จะตัว
เพราะว่าน้องเอเทนเรียนอยู่อัสสัมชัญนะครับอัสสัมชัญใหญ่เลยนะทุกคนโสดด้วยนะครับโสดด้วยนิสัยดีดี นะครับทุกคนเคยได้ฟังเพลงนี้ป่ะ ไม่ชอบกทแต่อะไรนะไม่ชอบกทแต่อะไรอัสสัมชัญน่ะนะฮะกำลังกำลังดังในหมู่วัยรุ่นนะครับ เป็นไงที่ไม่อยู่หลายวันเป็นไงบ้างครับแจ๊บ
โอ้โห
เป็นไงเอาความจริง
รู้สึกเหงายังไงไม่รู้พี่ออส
เหรอ
ใช่ครับ
แสดงว่าอยู่กับมุกไม่มีความสุขเลยใช่ไหม
<laughs>
ฮะ ทำไมดูสู้ผอมไปจัง
โอ้ถามตรงขนาดนี้พี่ออส
<laughs>
ต่อหน้าต่อตาเลยนะพูดไม่ได้เนี่ย
คือ คือเนี่ย น้องนะครับหนักทำงานหนักมากนะนะครับกลับมาบ้านก็ต้องคิดงานนะครับ create งานนะครับดูสิครับเคร่งเครียดกว่าการคุยกับลูกค้าอยู่นะครับ แต่ถ้ามุมกลับกันครับกำลังเล่นตัวต่ออยู่ โอ้ยเหนื่อยจังเลย ดูดิไม่มีใครเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟอะไรเลยเนี่ย
อยู่ข้างหลัง พี่ออส พี่ออสก็เคยเดินเขาไปหยิบแก้วกินเออ
แทนที่พี่มาถึงว่าพี่อ้อยครับหิวน้ำไหมครับ อะไรไหมครับ
ไม่บอกล่วงหน้าพี่ออสจะจัดไปให้
อ้าย
สักสามขวด
<laughs> เราหมักเราขายดีมากเลยอะเราหมักเราอะ โอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อนะครับว่าฤดูกาลนี้นะครับป๋าช่วยจะมีสนามที่ไหนบ้างนะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับ วันที่ ยี่สิบสาม เปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ แล้วก็ เอ่อวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ สรุปสถานที่ยัง
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดหรือยี่สิบแปด
แป๊บนึงนะ
ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปดยี่สิบแปดที่หัวถนน
ฟันธงแล้วใช่ไหม
ฟันธง
ฟันธงแล้วนะครับทุกคนที่เราลงงานว่าวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ on tour กทมครั้งที่หนึ่งนะครับ ครั้งที่หนึ่งของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ วันที่ ยี่สิบแปด นี้เป็นวันแรกนะครับ เราจะไปเปิดวงในกทมเนาะที่ตลาดหัวถนนนะครับ การันตีเลยนะครับว่าที่ตลาดหัวถนนเนี่ยที่จอดรถเยอะมากมากสนามดีมากนะครับ ทุกคนจะต้องมาแล้วประทับใจในการเปิดฤดูกาลวันแรกของพี่น้องชาวกทมและชาวปรินิปริมณฑลนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ยี่สิบแปด ตลาดหัวถนน ยี่สิบเก้า ปลวกแดง
ใช่ค่ะ
สามสิบ สามสิบนวนคร
จำ นวัด
พี่น้องชาวนวนคร เราอยากเห็นภาพภาพนั้นจังเลย อย่าลืมนะ วันที่ ยี่สิบ วันที่ สามสิบ นะครับ พี่น้องชาวนวนคร แล้วก็วันที่หนึ่ง ตุลาปราจีนบุรีใช่ไหม
ใช่แล้ว
แล้วก็วันที่สองกลับมาที่หมอชิดสองนะครับ พี่น้องชาวกรุงเทพนะครับ เราจะสมุดสมันรับรองว่าสาวน้อยปีนี้นะครับ มีอะไรเซอร์ไพรส์มากๆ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 นะฮะ ผมไปเห็นมาแล้วเห็นทุกอย่างมาแล้ว ฟันธงเลยนะครับ อลังการล้านแปดเลยนะครับ อลังการมากๆ คุณจะเห็นเวทีแบบ เฮ้ยไม่อยากจะพูดแบบ เฮ้ยดูมือผมดูมือผมนะ ดูมือมกดูมือ เห็นเวทีแบบ อือหือ
ไม่เสียชื่อบอสโจอ่ะ
เนี่ยเนี่ยดูดิดูมือดิไม่รู้นะอะไรนะ ผมไม่ได้พูดนะ นะครับ เวทีอลังการมากๆ ฟันธงเลยนะครับ ฟันธงเลยผมเห็นมากับตาแล้วครับ ทุกคนแล้วก็มีอะไรพิเศษนะฮะ ก็ไม่อยากจะพูดเยอะนะครับ เดี๋ยวเจ็บคอ นะครับ ก็อย่าลืมด้วยวันพรุ่งนี้นะครับ วันที่สิบสี่ เปิดวงสาวน้อยเสด็จแบนลงเล่าพระรามสองนะครับ เจอกันนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งหัวใจเป็นกำลังใจให้กับป๋าช่วยพาม่วนด้วยนะครับ สวัสดีครับ